สุพรรณบุรี ได้ชื่อว่าเป็นเมืองที่มีความอุดมสมบูรณ์มาแต่โบราณ เพราะตั้งอยู่บนที่ราบลุ่มแม่น้ำ เมื่อถึงฤดูน้ำหลากก็จะนำพาความอุดมสมบูรณ์มาสู่ท้องทุ่งนา ส่วนในท้องน้ำ ยามฤดูหนาว ชาวสุพรรณจะเห็นกุ้งตัวโต เกาะอยู่ตามโคนเสาท่าน้ำให้ชาวบ้านได้จับกินถึงหน้าบ้าน
ปัจจุบันอาจจะหากุ้งแม่น้ำตามธรรมชาติได้ยากแล้วนะครับ แต่สุพรรณบุรีเราก็มีการส่งเสริมให้เพาะเลี้ยงกุ้งก้ามกรามกันอย่างจริงจัง จนกลายเป็นของขึ้นชื่ออีกอย่างของจังหวัดเลยครับ
กุ้งก้ามกราม เป็นกุ้งน้ำจืดขนาดใหญ่ มีเปลือกสีเขียวอมฟ้าหรือม่วง ก้ามยาวมีสีครามหรือม่วงเข้ม ตลอดทั้งก้ามมีปุ่มตะปุ่มตะป่ำ ด้วยความที่มีราคาแพง จึงมีเกษตรกรจำนวนไม่น้อย หันมาประกอบธุรกิจทำฟาร์มกุ้งก้ามกรามกันอย่างจริงจัง และทางสำนักงานประมงจังหวัดสุพรรณบุรี ก็ให้การส่งเสริมเปิดเป็นตลาดกุ้งก้ามกราม เพื่อให้เกษตรกรได้มาจำหน่ายสินค้ากับผู้บริโภคโดยตรงอีกด้วย
และถ้าพูดถึงเมนูกุ้งแม่น้ำยอดนิยม ก็ต้องคิดถึงบรรยากาศริมแม่น้ำ กุ้งตัวโตๆมันกุ้งเยิ้มๆ น้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆ ใช่ไหมล่ะครับ แค่เห็นก็ฟินแล้ว อยากกินใช่ไหมล่ะ
เคล็ดลับการย่างกุ้งให้อร่อย อยู่ที่กุ้งจะต้องสด เนื้อแน่น ตัวโต ย่างบนไฟแรงกำลังดี เมื่อสารแอสตาแซนทีนบนเปลือกกุ้งโดนความร้อน ก็จะเปลี่ยนให้กุ้งกลายเป็นสีส้มทั้งตัว เนื้อกุ้งค่อยๆสุก ส่งกลิ่นหอมยั่วน้ำลาย มันหัวกุ้งเยิ้มละลาย รับประทานกับข้าวสวยร้อนๆ รสชาติเนื้อกุ้งที่เด้งสด หวานเต็มคำ ตักมันกุ้งหอมๆ คลุกข้าว ราดด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดที่เปรี้ยว เผ็ด เค็ม หวาน ครบรส เกิดเป็นรสชาติความอร่อยที่ผู้คนโปรดปราน
ราคาสูงลูกค้าก็ยังสู้เพราะว่า ลักษณะของกุ้งมันก็จะใหญ่ตามราคา แล้วก็มันไม่ถึงกับราคาสูงโดดเกินไปก็คือยังเป็นเรทที่ลูกค้ายังสามารถเข้าถึงได้ เวลาเผานะฮะเราก็จะไม่สุกมากจนเกินไปเพราะถ้าเกิดสุกมากจนเกินไปเนี่ยนะครับเนื้อมันจะแข็งกระด้างเราจะย่างในลักษณะที่ให้เนื้อพอสุกชุ่มฉ่ำไม่สุกมากเกินไปครับ
และสำหรับคนที่รักกุ้งแล้ว ถ้าได้ผ่านมาเมืองสุพรรณบุรีของเรา จานเด็ดที่พลาดไม่ได้เลยคือกุ้งทอดเกลือ แบบสุพรรณบุรีครับ
กุ้งทอดเกลือจานนี้ต้องบอกว่าอร่อยเกินบรรยาย กุ้งแม่น้ำขนาดใหญ่ ปรุงได้รสกลมกล่อม รสชาติเค็ม มัน ผสานกับความหวาน สด แน่นของเนื้อกุ้งหอมๆ และมันกุ้งเยิ้มเต็มหัว ราดด้วยน้ำมันสูตรเด็ด
คือวัตถุดิบเราต้องสดใหม่ ทุกวันฮะก็คือรับเช้ามีการเก็บที่ถูกต้อง ก็เรื่องเครื่องเทศที่เรานำมาใช้เนี่ยฮะ มันก็ควรจะเป็นเครื่องเทศที่คัดสรรมาอย่างดีฮะเวลาปรุงรสออกมามันจะได้รสชาติที่กลมกล่อมครับอมเค็มมันๆหอมกุ้งตัวเนื้อกุ้งเนี่ยนะฮะมันต้องไม่แข็งกระด้างจนเกินไปฮะต้องผ่านการทอดที่ไฟพอดีไม่นานเกินไป เนื้อกุ้งมันจะออกมาเด้งครับ
ที่โรงเรียนการเรือนมหาวิทยาลัยสวนดุสิตวิทยาเขตสุพรรณบุรีของเราเล็งเห็นถึงความสำคัญของกุ้งก้ามกราม ซึ่งเป็นสัตว์เศรษฐกิจของจังหวัดสุพรรณบุรี เราจึงมีการพัฒนาเมนูกุ้งก้ามกรามให้อยู่ในหลักสูตร เพื่อต่อยอดและเพิ่มมูลค่าให้กับวัตถุดิบท้องถิ่นชนิดนี้ครับ